السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد ขอความรัก ความสันติ จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวพิยดา พิแลงาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 ขอขอบคุณที่ให้โอกาสได้มายืนตรงนี้ เพื่อแบ่งปันความรู้สึกและแรงบันดาลใจต่อการเรียน ดิฉันเชื่อว่าหลายคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ คงมีความรู้สึกหลากหลายเกี่ยวกับการเรียน บางครั้งก็รู้สึกรัก ชอบ สนุก แต่บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อย และอาจจะสงสัยไปบ้างว่า เรากำลังเรียนไปเพื่ออะไร วันนี้ดิฉันอยากจะชวนทุกคนมามองการเรียนในมุมที่แตกต่าง และค้นหาแรงบันดาลใจที่จะพาพวกเราเดินหน้าต่อไป สำหรับดิฉัน การเรียนคือการเปิดโลกใบใหม่ในทุกๆวัน เราไม่ได้เรียนแค่เพียงให้ได้คะแนนดีหรือสอบให้ผ่าน แต่เราได้รู้จักในสิ่งที่ไม่เคยรู้ เข้าใจในสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน อย่างเช่น การทำโครงงาน เรายังจำกันได้หรือไม่ว่า เราเหนื่อยกับมันมากแค่ไหน ร้องไห้กันไปแล้วกี่ครั้ง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมา แล้วเราได้มองเห็นภาพระหว่างทางของเราบ้างหรือเปล่า มันเกิดกระบวนการอะไรขึ้นกับเราบ้าง ตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ ตัวเราเองนั้นได้เปลี่ยนอะไรไปแล้วบ้าง แน่นอนเรานั้นได้เติบโตขึ้น และมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป มีหลายครั้งที่ดิฉันเองก็รู้สึกเหนื่อย ท้อแท้ และคิดว่าทำไมเราต้องมาทำอะไรยากๆแบบนี้ด้วย แต่ทุกครั้งที่ผ่านจุดนั้นมาได้ มันก็ทำให้ดิฉันค้นพบว่า ความท้าทายเหล่านี้เองที่ทำให้ดิฉันเติบโตและเข้มแข็งขึ้น แรงบันดาลใจที่ผลักดันให้ดิฉันมุ่งมั่นเรียนรู้อาจจะมาจากหลายแหล่ง ทั้งครอบครัว ครู เพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจ หรือแม้แต่เป้าหมายในอนาคต ตัวอย่างเช่น เราเห็นพ่อแม่ของเราที่ทำงานหนัก เพื่อส่งเสียให้เราได้เรียน ได้เจอสังคมที่ดี และตัวเราเองนั้นก็มีความฝันที่อยากจะเป็นหมอ ทันตะ วิศวะ นักธุรกิจ หรืออะไรก็ตาม เป้าหมายเหล่านี้ก็คือเข็มทิศของเรา แม้เส้นทางมันจะไม่ได้ราบรื่น แต่เมื่อเรามองเห็นภาพใหญ่ของสิ่งที่เราต้องการ มันจะช่วยให้เราก้าวข้ามผ่านความยากลำบากไปได้เสมอ ดิฉันเชื่อว่าแรงบันดาลใจของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน แต่สิ่งที่สำคัญคือการถามตัวเองว่า เราอยากเรียนไปเพื่ออะไร เพราะคำถามนี้จะช่วยย้ำให้เราไม่หลงทาง และมีพลังในการเดินหน้าต่อไป อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ การทำตัวให้เหมือนแก้ว ที่พร้อมจะรับน้ำเข้าไปเสมอ วันนี้ดิฉันจะแนะนำวิธีง่ายๆ ในการใช้ชีวิตให้พร้อมที่จะเรียนรู้ การตั้งคำถาม แทนที่เราจะบอกว่า ฉันรู้อยู่แล้ว ลองถามกับตัวเองว่า เราเรียนรู้อะไรได้จากสิ่งนี้อีก ตั้งเนียดให้ดี และตั้งเป้าหมายเล็กๆ จะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจมากขึ้น ลองปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับตัวเอง หมั่นขอดุอาต่อพระองค์ และที่สำคัญคือ อย่ากดดันตัวเองจนเกินไป หากวันไหนที่รู้สึกท้อ ให้นึกว่า หลังความยากลำบาก ย่อมมีความง่ายดายเสมอ สุดท้ายนี้ ดิฉันอยากจะฝากทุกคนให้มองการเรียนเป็นโอกาส โอกาสที่จะเติบโต เปิดโลก และสร้างอนาคตของเรา ขอให้ทุกคนเปิดใจ ทำตัวให้เหมือนแก้ว ที่ยังมีพื้นที่ว่างอยู่เสมอ พร้อมที่จะรับน้ำแห่งความรู้ใหม่ๆเข้าไป ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจออะไร ดิฉันเชื่อว่าพลังแห่งความพยายามของเราจะไม่สูญเปล่า ขอให้ทุกคนอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ เดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น และหมั่นขอดุอาจากอัลลอฮ์ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ค่ะ วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์